สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน ปี สองพันยี่สิบห้า เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับ ว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โดยเราเริ่มที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ห้า ซันเดอร์แลนด์เสมอกับแอสตันวิลล่าหนึ่งต่อหนึ่ง บอร์นมัธเสมอกับนิวคาสเซิลศูนย์ต่อศูนย์ และอาร์เซนอลก็เปิดบ้านเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปหนึ่งต่อหนึ่งส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นลิเวอร์พูลมีอยู่สิบห้าคะแนน ที่สองเป็นอาร์เซนอลมีอยู่สิบคะแนน ที่สามเป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์มีอยู่สิบคะแนน ที่สี่เป็นบอร์นมัธมีอยู่สิบคะแนน ที่ห้าเป็นคริสตัลพาเลซมีอยู่เก้าคะแนน และที่หกเป็นเชลซีก็มีอยู่แปดคะแนน ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้อยู่ที่เก้ามีอยู่เจ็ดคะแนน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ที่สิบเอ็ดมีอยู่เจ็ดคะแนน และส่วนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบแปดเป็นแอสตันวิลล่ามีอยู่สามคะแนน ที่สิบเก้าเป็นเวสต์แฮมมีอยู่สามคะแนน และที่ยี่สิบเป็นวูลแฮมตันก็ยังไม่มีคะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่หนึ่งเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ยิงไปหกประตูนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลลาลิกาสเปนกันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ห้า ราโยเบกาโนเสมอกับเซลตาบิโก้หนึ่งต่อหนึ่ง เรอัลมายอร์กาเสมอกับแอตเลติโกมาดริดหนึ่งต่อหนึ่ง เอลเช่เอาชนะเรอัลโอเบโดหนึ่งต่อศูนย์ และบาร์เซโลนาก็เอาชนะเกตาเฟ่ไปสามต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นเรอัลมาดริดมีอยู่สิบห้าคะแนน ที่สองเป็นบาร์เซโลนามีอยู่สิบสามคะแนน ที่สามเป็นเบเยริวมีอยู่สิบคะแนน และที่สี่เป็นเอสปันยอลก็มีอยู่สิบคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบแปดเป็นเรอัลโซเซดัดมีอยู่สองคะแนน ที่สิบเก้าเป็นเรอัลมายอร์กามีอยู่สองคะแนน และที่ยี่สิบเป็นคิโรนาก็มีอยู่หนึ่งคะแนน ส่วนอันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่หนึ่งเป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้ยิงไปห้าประตู ผลฟุตบอลกาโชเซเรียอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สี่ ลาซิโอแพ้กับโรม่าไปศูนย์ต่อหนึ่ง โตริโนแพ้กับอาตาลันตาศูนย์ต่อสาม เคลโมเนเซ่เสมอกับปาม่าศูนย์ต่อศูนย์ ฟิออเรนติน่าแพ้กับโคโม่หนึ่งต่อสอง และอินเตอร์มิลานก็เอาชนะซัสโซโลไปสองต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นยูเวนตุสมีอยู่สิบคะแนน ที่สองเป็นนาโปลีมีอยู่เก้าคะแนน ที่สามเป็นเอซีมิลานมีอยู่เก้าคะแนน ที่สี่เป็นโรม่ามีอยู่เก้าคะแนน และที่ห้าเป็นอาตาลันตาก็มีอยู่แปดคะแนน ส่วนอินเตอร์มิลานตอนนี้อยู่ที่สิบมีอยู่หกคะแนน และส่วนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบแปดเป็นปาม่ามีอยู่สองคะแนน ที่สิบเก้าเป็นปิซ่ามีอยู่หนึ่งคะแนน และที่ยี่สิบเป็นเลเช่ก็มีอยู่หนึ่งคะแนน ส่วนอันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่หนึ่งเป็นคริสเตียนโพลิซิชกับมาคุสตูรานก็ยิงไปคนละสามประตู ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สี่ ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตแพ้กับยูเนียนเบอร์ลินไปสามต่อสี่ ไบเออร์เลเวอร์คูเซนเสมอกับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคหนึ่งต่อหนึ่ง และโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็เอาชนะวอล์ฟสบวร์กไปหนึ่งต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นบาเยิร์นมิวนิกมีอยู่สิบสองคะแนน ที่สองเป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มีอยู่สิบคะแนน ที่สามเป็นอาร์บีเลปซิกมีอยู่เก้าคะแนน ที่สี่เป็น เอฟซีโคโลนมีอยู่เจ็ดคะแนน และที่ห้าเป็นซังเปาลีก็มีอยู่เจ็ดคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบหกเป็นเอาบวกมีอยู่สามคะแนน ที่สิบเจ็ดเป็นโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคมีอยู่สองคะแนน และที่สิบแปดเป็นไฮเดนไฮม์ก็ยังไม่มีคะแนน ส่วนอันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่หนึ่งเป็นแฮร์รี่เคนยิงไปแปดประตู ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ห้า ปารีส เอฟ ซี แพ้สตาร์บุกไป สองต่อสาม โมนาโกเอาชนะเม็ด ห้าต่อสอง เรออัพเสมอกับลอริยอง หนึ่งต่อหนึ่ง และโอแซก็เอาชนะตูลูสไป หนึ่งต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงมีอยู่ สิบสอง คะแนน ที่สองเป็นโมนาโกมีอยู่ สิบสอง คะแนน ที่สามเป็นโอลิมปิกลียงมีอยู่ สิบสอง คะแนน ที่สี่เป็นสตาร์บุกมีอยู่ สิบสอง คะแนน และที่ห้าเป็นลิวก็มีอยู่ สิบ คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบหกเป็นนองมีอยู่ สี่ คะแนน ที่สิบเจ็ดเป็นลอริยองมีอยู่ สี่ คะแนน และที่สิบแปดเป็นเม็ดก็มีอยู่ หนึ่ง คะแนน ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ห้า เซโวแพ้กับโกเฮดอีเกิลไป ศูนย์ต่อสอง พี เอส วี เอลเฟนเสมอกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม สองต่อสอง ฮีลาวินเอาชนะไนเมเกน สามต่อสอง และอาเซตอักมาก็เสมอกับฟีนูดไป สามต่อสาม ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นฟีนูดมี สิบหก คะแนน ที่สองเป็น พี เอส วี เอลเฟนมี สิบสาม คะแนน ที่สามเป็นอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมี สิบสอง คะแนน ที่สี่เป็นโกนิงเกนมี สิบสอง คะแนน และที่ห้าเป็นอาซัดอักมาก็มี สิบเอ็ด คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบหกเป็นโวเลนดัมมี สี่ คะแนน ที่สิบเจ็ดเป็นเทลสตาร์มี สี่ คะแนน และที่สิบแปดเป็นเฮลาเคิลก็ยังไม่มีคะแนน ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่หก ทอนเดลล่าเสมอกับเอสเตล่า ศูนย์ต่อศูนย์ กิลเวนเซนเต้เอาชนะเอสโตลิน สองต่อศูนย์ และคาซาปีอาก็เสมอกับฟามาริคาไป หนึ่งต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็น เอฟ ซี ปอร์โตมี สิบแปด คะแนน ที่สองเป็นเบนฟิก้ามี สิบสาม คะแนน ที่สามเป็นกิลเวนเซนเต้มี สิบสาม คะแนน ที่สี่เป็นสปอร์ติ้งลิสบอนมี สิบสอง คะแนน และที่ห้าเป็นโมไลเลนเซ่ก็มี สิบสอง คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบหกเป็นลีโออัพมีอยู่ สาม คะแนน ที่สิบเจ็ดเป็นทอนเดล่ามีอยู่ สอง คะแนน และที่สิบแปดเป็น เอ วี เอส ฟูเตโบก็มีอยู่ หนึ่ง คะแนน ผลฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่หก อิสตันบูลบาซาเซเคียเสมอกับอารันยสปอร์หนึ่งต่อหนึ่ง โคคาเอลิสปอร์เสมอกับลิเซสปอร์หนึ่งต่อหนึ่ง ซัมซุงสปอร์เอาชนะคารากุมลุก สามต่อสอง และคาซิมปาซาก็เสมอกับเฟเนเบเช่ไป หนึ่งต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นกาลาตาสไลมีอยู่ สิบห้า คะแนน ที่สองเป็นเกสเตเป้มีอยู่ สิบสอง คะแนน ที่สามเป็นเฟเนเบเช่มีอยู่ สิบสอง คะแนน และที่สี่เป็นซัมซุงสปอร์ก็มีอยู่ สิบเอ็ด คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบหกเป็นเกนเคเบลิจีมีอยู่ สาม คะแนน ที่สิบเจ็ดเป็นคารากุมลุกมีอยู่ สาม คะแนน และที่สิบแปดเป็นโคคาเอลิสปอร์ก็มีอยู่ สอง คะแนน ผลฟุตบอลเบลเยียมโปรลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่แปด เก้งแพ้ยูนิยงแซงกิรุสหนึ่งต่อสอง เวสเตโลแพ้สตองดาร์ลีเอส ศูนย์ต่อสอง คลับบลูซเอาชนะแซงทูเดน สองต่อศูนย์ และเมเชเลนก็เสมอกับเซอร์เคิลบลุกไป ศูนย์ต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นยูนิยงแซงกิรุสมีอยู่ ยี่สิบ คะแนน ที่สองเป็นแซงทูเดนมีอยู่ สิบสี่ คะแนน ที่สามเป็นคลับบลูซมีอยู่ สิบสาม คะแนน และที่สี่เป็นเมเชเลนก็มีอยู่ สิบสาม คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบสี่เป็นเก้งมีอยู่ แปด คะแนน ที่สิบห้าเป็น โอ เอช เลเวนมีอยู่ เจ็ด คะแนน และที่สิบหกเป็นเดนเดอร์ก็มีอยู่ สอง คะแนน ผลฟุตบอลไทยลีกหนึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ห้า เชียงรายยูไนเต็ดเอาชนะบีจีปทุมยูไนเต็ดหนึ่งต่อศูนย์ ระยอง เอฟ ซี เสมอกับอยุธยายูไนเต็ดสองต่อสอง เมืองทองยูไนเต็ดแพ้กับราชบุรี เอฟ ซี หนึ่งต่อสาม และทูแบงคอกยูไนเต็ดก็แพ้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปหนึ่งต่อสอง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีอยู่สิบห้าคะแนน ที่สองเป็นราชบุรี เอฟ ซี มีอยู่สิบสามคะแนน ที่สามเป็นทูแบงคอกยูไนเต็ดมีอยู่สิบคะแนน ที่สี่เป็นเชียงรายยูไนเต็ดมีอยู่แปดคะแนน ที่ห้าเป็นการท่าเรือ เอฟ ซี มีอยู่เจ็ดคะแนน และที่หกเป็น บี จี ปทุมยูไนเต็ดก็มีอยู่เจ็ดคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบสี่เป็นกาญจนบุรี เอฟ ซี มีอยู่สามคะแนน ที่สิบห้าเป็นชลบุรี เอฟ ซี มีอยู่สองคะแนน และที่สิบหกเป็นอุทัยธานี เอฟ ซี ก็มีอยู่สองคะแนน ผลฟุตบอลไทยลีกสองเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่หก ศรีสะเกษยูไนเต็ดแพ้กับเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ไปหนึ่งต่อสาม โปลิศเทโร เอฟ ซี แพ้กับเชียงใหม่ยูไนเต็ดศูนย์ต่อหนึ่ง แพร่ยูไนเต็ดเสมอกับขอนแก่นยูไนเต็ดหนึ่งต่อหนึ่ง และนครศรียูไนเต็ดก็แพ้กับราศีสไลยูไนเต็ดไปหนึ่งต่อสอง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นราศีสไลยูไนเต็ดมีอยู่สิบสี่คะแนน ที่สองเป็นแพร่ยูไนเต็ดมีอยู่สิบสี่คะแนน ที่สามเป็นขอนแก่นยูไนเต็ดมีอยู่สิบเอ็ดคะแนน ที่สี่เป็นชัยนาทฮอร์นบิลมีอยู่สิบเอ็ดคะแนน ที่ห้าเป็นสงขลา เอฟ ซี มีอยู่สิบคะแนน และที่หกเป็นโปลิศเทโร เอฟ ซี ก็มีอยู่เก้าคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบหกเป็นมหาสารคาม เอฟ ซี มีอยู่ห้าคะแนน ที่สิบเจ็ดเป็นปัตตานี เอฟ ซี มีอยู่ห้าคะแนน และที่สิบแปดเป็นบางกอก เอฟ ซี ก็มีอยู่สองคะแนน ผลฟุตบอลเคลีกเกาหลีใต้เมื่อวานนี้ก็เป็นนัดที่สามสิบ สุวรรณ เอฟ ซี เอาชนะกังวอน เอฟ ซี หนึ่งต่อศูนย์ อุนซันฮุนได เอฟ ซี เสมอกับ เอฟ ซี อันยางศูนย์ต่อศูนย์ โปฮันสติลเลอร์เอาชนะเชจูยูไนเต็ดหนึ่งต่อศูนย์ และ เอฟ ซี โซนก็เอาชนะกวางจู เอฟ ซี ไปสามต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นชลบุรีฮุนไดมอเตอร์มีอยู่หกสิบหกคะแนน ที่สองเป็นคิมจองซังมูมีอยู่สี่สิบเก้าคะแนน ที่สามเป็นแทจอนซิติเซนมีอยู่สี่สิบแปดคะแนน และที่สี่เป็นโปฮันสติลเลอร์ก็มีอยู่สี่สิบแปดคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบเป็นสุวรรณ เอฟ ซี มีอยู่สามสิบสี่คะแนน ที่สิบเอ็ดเป็นเชจูยูไนเต็ดมีอยู่สามสิบเอ็ดคะแนน และที่สิบสองเป็นแทกู เอฟ ซี ก็มีอยู่ยี่สิบสองคะแนน ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาสองของเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่หก ฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟแพ้กับดัมสตัดไปศูนย์ต่อสาม โฮลสไตน์คินเอาชนะคันซลูสามต่อศูนย์ และดินาโมเดรสเดนก็เสมอกับฮันโนเวอร์ไปสองต่อสอง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นดัมสตัดมีอยู่สิบสามคะแนน ที่สองเป็นเอลเวสแบกมีอยู่สิบสามคะแนน ที่สามเป็นฮันโนเวอร์มีอยู่สิบสามคะแนน และที่สี่เป็นไกเซอร์สลาเทนก็มีอยู่สิบสองคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบหกเป็นเนิร์นแบกมีอยู่สี่คะแนน ที่สิบเจ็ดเป็นโบคุมมีอยู่สามคะแนน และที่สิบแปดเป็นมาดิบวกก็มีอยู่สามคะแนน ผลฟุตบอลเซเรบีอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สี่ คาราเลเซ่แพ้กับเอเวลิโนไปสามต่อสี่ เปสคาร่าเอาชนะเอมโปลีสี่ต่อศูนย์ และปาโดวาก็เอาชนะเอนเตล่าไปสองต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นโมเดนามีอยู่สิบคะแนน ที่สองเป็นปาเลโมมีอยู่สิบคะแนน ที่สามเป็นเชเซนามีอยู่สิบคะแนน และที่สี่เป็นโฟซิโนเน่ก็มีอยู่แปดคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ สิบแปด เป็นสเปเซียมีอยู่ สอง คะแนน ที่ สิบเก้า เป็นบาลี่มีอยู่ หนึ่ง คะแนน และที่ ยี่สิบ เป็นซัมโดเรียก็ยังไม่มีคะแนน และผลฟุตบอลลีกาสองของสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ หก เซลตา เอฟ ซี เอาชนะซาราโกซ่า หนึ่งต่อศูนย์ อันบาเซเต้เอาชนะเลอัลเบียเดลิด สองต่อศูนย์ เออีบาเอาชนะเลอัลโซเซดัดบี สองต่อหนึ่ง มาลากาแพ้กับคาดิส ศูนย์ต่อหนึ่ง และคอร์โดบาก็เสมอกับลาซิงซันตาเดไป สองต่อสอง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ หนึ่ง เป็นลาคอลุญญามี สิบสี่ คะแนน ที่ สอง เป็นคาดิสมี สิบสี่ คะแนน ที่ สาม เป็นลาซิงซันตาเดมี สิบสาม คะแนน และที่ สี่ เป็นเลอัลเบียเดลิดก็มี สิบเอ็ด คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ ยี่สิบ เป็นเลโอเนซ่ามี สี่ คะแนน ที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นซาราโกซ่ามีอยู่ สาม คะแนน และที่ ยี่สิบสอง เป็นกรานาดาก็มีอยู่ หนึ่ง คะแนนนะครับ และนี่คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ